ทางศูนย์อนามัยที่สิบครับอุบลราชธานีก็ได้มีการจัดมหกรรมครับขับเคลื่อนการสร้างความรอบรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพและก็อนามัยสิ่งแวดล้อมและก็จัดกิจกรรมครับรณรงค์เอ็นดูอนามัยนะครับเขตสุขภาพที่สิบประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่ห้องประชุมทับทิมสยาม โรงแรมซูนี่แกนโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อำเภอเมืองอุบลราชธานี ดอกเตอร์นะครับนายแพทย์ปองพลวรปานิคะ รองอธิบดีกรมอนามัยเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ มหกรรมขับเคลื่อนการสร้างความรอบรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม พลังแห่งการรู้สุขภาวะที่ดี และกับกิจกรรมนะครับเอ็นดูอนามัยกำลังดีกินดียิ้มสดใสเข้าใจเพศวิถี เขตสุขภาพที่สิบประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกระจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้พี่น้องประชาชนครับมีความรอบรู้ทางด้านของสุขภาพ และก็สามารถปรับเปลี่ยนตนเองให้มีพฤติกรรมสุขภาพที่มีพึงประสงค์ โดยนะครับมุ่งเน้นในให้เข้าถึงข้อมูลสุขภาพ มีความเข้าใจสามารถประเมินและก็ตัดสินใจ เพื่อดูแลสุขภาพของตนเองและก็คนรอบข้างได้อย่างเหมาะสม ส่งผลให้โรคติดต่อบ่เรื้อรังลดลง อายุยืนนะครับ และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซอยลดความเหลื่อมล้ำและการลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ตลอดจนการลดการสูญเสียทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยกิจกรรมภายในงานก็ประกอบไปด้วยนะครับ กิจกรรมการบรรยายให้ความรู้ทางด้านวิชาการ การจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับแนวคิดเอ็นดูอนามัย โดยรองอธิบดีกรมอนามัยนะครับได้กล่าวถึงกิจกรรมการรณรงค์เอ็นดูอนามัยกำลังดีกินดียิ้มสดใสเข้าใจเพศวิถีว่าก็เป็นสิ่งที่กรมอนามัยครับต้องการเร่งสร้างความรอบรู้ทางด้านของสุขภาพ ให้เกิดพฤติกรรมสุขภาพที่ดีลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดโรคนะครับบ่ติดต่อเรื้อรัง โดยเน้นในการเข้าถึงข้อมูลสุขภาพ มีความเข้าใจสามารถประเมินและก็ตัดสินใจเพื่อดูแลสุขภาพของตนเอง และก็คนรอบข้างได้อย่างเหมาะสม โดยเริ่มเปิดตัวสุขภาพอ่า โดยเริ่มเปิดตัวที่เขตสุขภาพที่สิบครับเป็นแห่งแรกในภาคอีสาน ซึ่งวันนี้เราก็มีเสียงสัมภาษณ์นะครับของดอกเตอร์นายแพทย์ปองพลวรปานิครับ
ครับว่าจานข้าวเราหนึ่งจานเนี่ยแบ่งเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับสองส่วนเนี่ยควรเป็นเรื่องของผักผลไม้และอีกหนึ่งส่วนนะครับเป็นเรื่องของ โปรตีนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตหรือข้าวนะครับเป็นเรียกว่าสองหนึ่งหนึ่งนะครับสี่ส่วนมีสองส่วนเป็นผักผลไม้หนึ่งส่วนเป็นโปรตีนอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของคาร์โบไฮเดรตหรือเป็นพวกแป้งนะครับ